เอานะครับ เมื่อกี้เห็นเอ่อ คุณชูเกียรติบอกว่าในการร้องเพลงเนี่ย
คอมเมนต์ ครับ ไม่จะบอกน้องๆว่ามาร้องเนี่ยนะร้องนี่อย่าให้สะดุดร้องให้สุดคำต้องรำให้สุดแขน
เอางี้ดีกว่า
เสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำน้องๆต้องศึกษาไว้อ่ะเดี๋ยวพี่ร้องให้ดูเป็นตัวอย่าง
เอางี้ผมชี้สูงร้องสูงชี้กลางร้องกลางชี้ต่ำร้องต่ำ
เอาไง ได้ ได้เลย ดีเลย
จะร้องเพลงอะไรฮะ
หนีรถติดอ่าสามสี่มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีฮิตมองไปทางขวาแล้วก็ตีติดจนละอีรุงตรงนังแล้วมาติดกันจังแต่ละกูละเกินโอทีเดพีมาช้าโอเดี๋ยวผีเดินช้าไปเลยช้าไม่ได้แบบนี้ บอกตรงเลยตั้งแต่ทำมาไม่ค่อยได้ร้องที่ไหน เนี่ยที่นี่ที่แรก
ต่อไปครับผม
เอ้ยอะไรอ่ะ
รอนานแล้วไม่ลงไม่เรียกกันของฮาๆเนี่ย
มึงมึงนี่เหมือนเต่านินจามาก จะร้องเพลงอะไร
ฮะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สูงกลางต่ำสำหรับคุณดูแล้วมันง่ายไป
ครับ
ผมเปลี่ยนคำเบ็ดให้คุณดีกว่า
เพิ่มความยาก
ยังไงฮะ
อ่าถ้าผมชี้ชี้ไปข้างหน้าปิด
อ่า
นี่คือกลางถ้าดึงมานี่โบ๊ะ
อ่า อ่า
ถ้าผมหมุนอย่างนี้ นิดเดียว ถ้าผมอย่างนี้นะเงี้ยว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 
โอ้ยมีเพิ่มอีกแล้ว
เงาเงาด้วย แล้วกูย้อนเวลาไม่ได้นะ กูจะไม่นั่งตรงนั้นที่เดิม กูไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว
ถ้าผมทำอย่างนี้นี่ ดุกดุยดุกดุย
อ๋อ
มีเพิ่มมีเพิ่ม
โอ้โห
ทวนทวนนี้
นี่อะไร
ปิดกลางโอ วิดวิวเงี้ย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 วดุกดุยดุกดุย
เออ มึงจะจำได้เหรอว่าได้เยอะนะ
นี่แทบไม่มีเนื้อเพลงเลยเนี่ย
ร้องมา
นะ
ดนตรีมา
พี่คงจะดีมากปิดใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนปิดโบมีเพียงเธอคอยเธอปิดถึงหัวใจจะเจ็บไม่ปิดปิดเธอเมื่อมีเขามาอีกโบโบมันจะโอนตัวเปรี้ยวโบมันเจ็บปิดมันเจ็บโบ มันเจ็บปิด ไม่ปิดทำไม มันปวดระโบ มันปวดปิด มันปวดปิดโบทำได้อย่าปิดโบ จึงได้เป็นแบบนี้ปิดจะเนื้อตัวในถึงลมตัวงิ้ววิดวิวตัวงิ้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 วแกงแกดุกดุยงิ้ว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 วิดวิววิดวิวปิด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 โบปิดโบโอ้ย มึงเล่นอะไรไม่เป็นตลกไปแล้วอ่ะ เหมือนมึงเล่นกับกูอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาละครับผม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.